แนะนำตัว
เป็นใครอะไรยังไงครับวันนี้
แนะนำหน่อย
อ่ะ
แนะนำหน่อยจ้ะ
เราไม่พูดถึงงานเลยละคะ
ค่ะ
เห็นแล้วเมื่อกี้เดินด้วยกันเนี่ย พรมแดงเป็นของเรา
ค่ะ
วันนี้ที่พามาด้วยชื่อ
ดาริว
แนะนำเลยไหมคะ
Derek Price ครับ คาซิงกินี
เออ
ค่ะ
อ่ะยังไงบ้าง
ให้พี่นักข่าวถาม
<laughs> อ่ะ คนนี้ใช่ไหม
ใช่ว่าอะไรคะ
หัวใจเรา
ใช่ค่ะ
เออก็ยังเป็นดาริว
ใช่ค่ะเหมือนเดิม
ไม่งั้นถามเรื่องราวที่ผ่านมามันพิสูจน์เป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
พิสูจน์รักอะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเราก็ยากลำบากเนาะก่อนหน้านั้นแบบว่าฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆอะไรเนี่ยค่ะก็ถือว่าพอมาถึงจุดวันนี้เราก็รู้สึกว่าก็ดีใจที่วันนี้แบบว่าเรื่องราวมันออกมาแบบเป็นอย่างที่เราหวังอะไรอย่างเงี้ย
อืมที่ผ่านมาอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเชื่อมั่นในตัวผู้ชายคนนี้มาตลอด
อาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นแล้วก็หลักฐานต่างๆแล้วก็เหมือนแบบว่าเราก็เข้าไปยุ่งวุ่นวายกับทั้งเอกสารทั้งข้อมูลต่างๆแบบกับทนายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เราเห็นข้อเท็จจริงอะไรเนี่ยค่ะเราก็เลยเหมือนแบบว่าเราไม่ได้เหมือนแบบแค่คำพูดแล้วเราต้องเชื่อเนี่ยทุกอย่างมันประกอบไปด้วยหลักฐานอะไรอย่างเนี้ยค่ะเพราะตั้งแต่วันแรกเราก็เชื่อมั่นแล้วเราก็รู้สึกแบบสงสารเห็นใจเขาแล้วเราก็อยู่ตรงนั้นเพื่อช่วยจนวันนี้มันก็เป็นอย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
แสดงว่าที่ผ่าน
ค่ะ
ระหว่างทางมันเหนื่อยไหม กับการที่ต้องแบบ
มันก็เหนื่อย
ต้องรอ
ว่าสู้เขา
เหนื่อยเหนื่อยมากค่ะลำบากมากแต่เราก็เหมือนแบบเขาก็จะมีช่วงที่เขาเหมือนแบบว่า เขาเรียกอ่อนไหวแบบอยู่ข้างในด้วยเขาอาจจะรู้สึกไม่ดีเนี่ยค่ะแต่เราก็บอกว่าเขาว่าให้เชื่อมั่นในความยุติธรรมเพราะเราก็เชื่อว่ายังไงแบบว่าความถูกต้องและความยุติธรรมยังไงมันก็ต้องแบบออกมาแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่มันทำให้เราผ่าน
ดาริวล่ะ
อาจารย์ริวก่อนเป็นไงบ้างรู้สึกไงกับผู้หญิงคนนี้ที่เขารู้สึกว่าอยู่เคียงข้างแต่วันแรกจนวันนี้เขาก็ยังอยู่
ที่เขารอเรา
ก็อยากจะขอบคุณเขาแล้วก็ครอบครัว ที่อยู่ข้างผมมาตลอดทางครับ แล้วก็ไม่เคยทิ้งแล้วก็ไม่เคยคิดจะทิ้งด้วยแม้แต่วินาทีเดียว
อืม อย่างเมื่อกี้ซาร่าบอกว่าเรามีนอยระหว่างทางด้วยว่า เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกไงอารมณ์ตอนนั้น
ก็ รู้สึกว่าชีวิตของผมเนี่ยก็ โชคดีมากที่มีแต่เขา แล้วก็ด้วยครอบครัวของเขาด้วย แต่ถ้า
อาจจะเป็นภาวะที่อยู่ข้างในคิดว่ามันน่าจะมีความเครียดแหละในแต่ละวันเพราะว่าสำหรับคนที่อยู่ข้างในข้างนอกอะ1วันสำหรับเขามันก็เหมือน1ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างที่ต้องแบบกว่าจะผ่านมาอะไรเนี้ยค่ะเราก็อยู่คอย support จิตใจให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมถ้าเปรียบแล้วมันอยู่เป็นคนละโลกเนี่ยมันมีความไว้เนื้อเชื่อใจหรือว่ามีความหนักแน่นในแต่ละคนยังไงบ้าง
เรามีความสม่ำเสมอ ก็คืออย่างซาร่าเนี่ยก็ไม่มีวันไหนที่ซาร่าไม่ไปหาเขาคือตลอด2ปีเราไปหาเขาทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อู้
ไป
จริงเหรอ
แล้วก็ใช่ใช่ค่ะทุกวันคือมันจะเยี่ยมไม่ได้แค่เสาร์อาทิตย์
เยี่ยม
อ่าอ่า
จันทร์ถึงศุกร์ก็คือเราอยู่ตรงนั้นตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกครั้งที่มีการขึ้นศาลเราก็ไม่เคยผิดนัดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นความสม่ำเสมอที่เขาแบบยังไงเขาก็เจอเราทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า อืม
อันนี้
บางวันมีงานอย่างเงี้ยแล้วเราก็เครียดว่าเราจะ manage งานยังไงแต่สุดท้ายเราก็พอทำงานเสร็จเราก็รีบวิ่งกลับมาที่ศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมอืม อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เราตั้งใจที่จะพิสูจน์เพื่อให้เขารู้ว่าเรายังรอเขาอยู่ใช่ไหมครับซาร่าก็เลยเลือกที่จะไปเยี่ยมเขา
ใช่ใช่ค่ะเป็นความตั้งใจแล้วก็เหมือนมันได้เจอกันแค่วันละ20นาทีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราก็รู้สึกว่าสำหรับเขามันก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เหมือนค่อนข้างที่จะเหมือนแบบว่าให้ความสำคัญกับตรงนี้แล้วเราก็นึกถึงจิตใจเขาที่อยู่ข้างในแบบค่อนข้างมาก
อันนี้ตัวเขาร้องขอ
อ่ะแล้วดาเรลไปรู้สึกไงบ้างกับการที่เขามาหาเราทุกวันแม้เขาจะติดงานนู่นนี่
คือผมรู้สึกว่า 20 นาทีเนี้ยสำหรับผมมันสำคัญมากๆเลยครับไม่มีอะไรสำคัญมากเท่ากว่า
แสดงว่ารอ
ที่ใช่ครับทุกวันก็จะรอคอยที่เขามา
ซาร่ามาทุกวันอุ้ย
แม้กระทั่งแค่ 20 นาทีก็คือสำคัญมาก
ใจของผู้หญิงคนนี้ยิ่งใหญ่ไหมสำหรับดาเรล
ใจยิ่งใหญ่ไหม ยิ่งใหญ่
อืมจริงๆเวลาสมมติเจอกันทุกๆวันเนี้ยมันต้องมีเรื่องอะไรคุยกันหรือว่าต้องมีความแบบว่าให้กำลังใจกันว่ายังรออยู่นะหรือว่ายังไง
ก็ผมเข้าใจว่าคนที่อยู่ข้างนอกก็เหนื่อยเหมือนกันไม่ใช่แค่คนข้างใน แล้วเวลาที่เขามาผมก็ให้กำลังใจครับรู้ว่าเขาเหนื่อยรู้ว่าเขาต้องดูแลทุกคน ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ ให้แต่ พลังบวก จะได้แบบ ไปด้วยกันได้สู้ไปด้วยกันได้
ซาร่า cheer up เขายังไงบ้าง
ก็เชียร์สุดๆนะให้กำลังใจเพราะว่าเหมือนเวลาเขาอยู่ด้านในข้างในเขาก็จะมีความแบบ ปั่นด้วยพูดแซวกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาฟังเขาก็จะนอยเขาก็จะแบบมาถามเรา
อืมอืม
เราก็ต้องเหมือนแบบพูดคุยกับเขาเพื่อแบบให้เขามั่นใจว่าเราจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวเราก็บอกเขาว่าเราเชื่อมั่นว่ายังไงก็ต้องได้ออกมาเพราะเราเชื่อในแบบความยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบยังไงความยุติธรรมมันก็ต้องเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบให้เขาศรัทธาอะไร
อืม อืม
อุ๊ยแสดงว่าอยู่ข้างใน
อย่างเงี้ยค่ะ
ดาเรลเองก็ติดตามข่าวซาร่าเหรอ
คือรับรู้อัปเดตตลอดไหมครับ
ก็ มีนิดหน่อยครับมีบ้างอะไร
เออเออเออ
อืมอืมจากซาร่าอยู่คนเดียวที่ต้องทั้งวิ่งเอกสารด้วยต้องดูแลชีวิตด้วยเรามีร้องไห้ไหมอะว่ามันเหนื่อยหรือว่ามันแบบ
ก็มีแรกๆร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> เออเดี๋ยวนะพูดแล้วกัน
เออรู้สึกไงกับสิ่งที่มันต้องสิ่งแวดล้อมมันบีบคั้นกับข่าวมันบีบคั้นมัน
แรกๆมันก็เหนื่อยนะคะเราก็แบบร้องไห้ด้วยเพราะว่า เราก็อยู่ตั้งแต่วันที่เขาโดนรวบตัวอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วเราก็ มันก็รู้สึกแย่นะคะพอเราเห็นเหมือนเขาเรียกอะไร เราเห็นข้อเท็จจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเออมันมีอะไรที่เราต้องสู้อีกเยอะแล้วก็บวกกับ เสียงจากด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนแบบคอมเมนต์หรือพูดถึงในมุมที่แย่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราก็ต้อง strong มากๆอะไรอย่างเงี้ยแบบไปหาเขาก็แบบ เขาเรียกต้องไม่แสดงมุมอ่อนแอให้เขาเห็นเพราะไม่งั้นเขาจะรู้สึกแบบ นอยไปด้วยอ่อนแอไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมซาร่ารู้สึกไงแบบว่าหลายคนเราเชื่อว่าเขาบริสุทธิ์อยู่คนเดียวในตามข่าวแต่คนอื่นเขารู้สึกว่า ทั่วไปคิดว่าเขาผิดมันยากไหมกับการที่คืนความบริสุทธิ์ให้เขาว่าเขาไม่ผิดจริง
ก็ยากนะคะเหมือนตอนนั้นก็จะมีคนแบบทำไมยังอยู่ทำไมถึงแบบเออไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะพูดกับทุกคนว่าแบบเราเชื่อในความถูกต้องเราเชื่อในความดีแล้วเราก็เชื่อในตัวเขาแบบมันไม่ใช่แค่คำพูดอะมันอย่างที่บอกว่าซาร่าเข้าไปทั้งเอกสารทั้งหลักฐานอยู่กับทนายแบบทุกจุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เหมือนแบบ บอกทุกคนว่าเราขอเวลาเราก็พูดกับเพื่อนทุกคนว่าขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นแล้วกันแบบเราพูดอะไรไปมันก็ เขาพูดอะเราก็บอกขอให้เวลา เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกันว่าวันนั้นแบบความเป็นจริงมันจะแบบมันจะได้เกิดขึ้นแล้วมันก็ความอดทนของเรามันก็ถึงวันนั้นจริง
อืม อืมพอเสียงนินทามันมาเรามันเหนื่อยไหม
ๆเหนื่อยเหนื่อยอะค่ะเหนื่อยแต่เราก็โอเคแหละเราเป็นคนที่ชีวิตผ่านข่าวดราม่ามาเยอะอันนี้ก็เป็นน่าจะหนักที่สุดแล้ว
อืม อืมอืมอืม
ก็ขอให้ไม่มีอะไรหนักไปกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าแบบ
ซาร่าไปเล่าให้เขาฟังไหม
เล่าอะค่ะเล่าเพราะว่าเหมือนตอนนั้นเหมือนจะพูดว่าอะไรดีมันกระทบเราด้วยเรื่องหน้าที่การงานเงี้ยเหมือนแบบงานถูกยกเลิก cancel เหมือนแบบไม่มีใครอยากจ้างเราอะไรเงี้ยเพราะว่าคิดว่าเรามีความเกี่ยวข้องมันก็เหมือนแบบมันก็แย่หลายๆอย่างค่ะตอนนี้ก็เหมือนเริ่มกลับมาดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ณตอนนี้ยังต้องมีอะไร ต้อง
ความคืบหน้าของคดีมันเป็นยังไงบ้างนะวันนี้
คือ หรือว่าตอนนี้คืออิสรภาพแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ในชั้นของเขาเรียกว่าอะไรนะชั้นแรกเดี๋ยวนะลืม
ฎีกา
ฉันต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ยื่นอุทธรณ์
ชั้นต้นชั้นต้นอยู่ชั้นต้นค่ะ
ภาษาชั้นต้น
ค่ะศาลชั้นต้นก็ถือว่ายกฟ้องเนี่ยค่ะไม่มีความผิดค่ะแต่ว่าตอนนี้เราก็ดูอุทธรณ์ก่อนเพราะว่าเรายังไม่แน่ใจว่าทางศาลทางอัยการเขาจะอุทธรณ์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้า
อ่า
อืม
มีอุทธรณ์เราก็จะสู้กันต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มีนัดไหมคะว่าจะต้องไปสู้ตอนไหนหรือว่า
อุ๊ยระยะเวลากำหนดยากเหมือนกันค่ะเพราะว่าขึ้นอยู่กับทางของอัยการด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอย่างเราสองคนพอมันเจอเหตุการณ์อย่างนี้เราคิดว่ามันจะมีวันนี้ไหมที่เราจะได้เดินมาบอกทุกคนว่าเราบริสุทธิ์
คือผม
คิด คิดอันนี้คิดทุกวันคิดตลอดตัวเขาเองอาจจะมีนอย
อะยังไงบ้างยังไง
แล้วเราเขาก็จะแบบเขาจะได้ออกไปไหมแต่เราก็จะพูดเขาว่าแบบเราจะพูดกับเขาว่าเราอะรู้ตัวเองดีที่สุดว่าเราทำลงไปเราก็ย้อนกลับไปว่าแบบคิดว่าตัวเองทำผิดหรือถูกสิ่งที่ทำอะมันผิดหรือเปล่าเขาก็จะตอบว่าไม่เพราะฉะนั้นก็พูดว่าเรารู้ตัวเองว่าฉะนั้นเราอย่าให้คนข้างนอกหรือใครมาพูดมาปั่นให้เชื่อมั่นในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็บอกเขาว่าแบบเหมือนเขานับถือคริสเตียนด้วยอย่างเงี้ยเราก็บอกว่ายังไงพระเจ้าก็ต้องแบบให้เราแบบได้รับความ
อืม อืม
ยุติธรรมแล้วก็ออกมา
อย่างเรารู้สึกไงบ้างคิดไหมว่ามันจะมีภาพวันนี้
ก็จริงเพราะเวลาผ่านไปนานๆแล้ว ผมก็เริ่มรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อาจจะไม่ได้เร็วๆนี้อะไรประมาณเนี้ยแต่สุดท้ายก็ได้ออกมาก็ต้องขอบคุณ ความยุติธรรมของประเทศไทยครับ
อืม
แล้วก็ใช่
อืมอย่างเรารู้สึกไงบ้าง
ความรู้สึกที่มันออกมาออกวันแรกที่มันได้ออกมา
เออ
มันรู้สึกยังไงอะ
ที่หลายคนบอกว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์แม้อาจจะไม่เต็มร้อยแต่ว่าพอได้ก้าวออกมาจากที่นั่นแล้ว
เออ
วันแรกร้องไห้
โอ้ใช่ร้องไห้แต่ก็คือไม่มีความคิดอื่นเลยแค่อยากจะกลับมาหาครอบครัวแล้วก็ภรรยา
อื
ครับ
ม
ครับ
จริงๆมีคิดไว้ไหมว่าพอออกมาแล้วเราอยากวางอนาคตยังไงไปด้วยกันเพราะมันเริ่มมันผ่าน
ไปรู้กันได้ผ่านทุกผ่านโศกนะ
เออมันฝ่าด่านมาหมด
แรกๆคิดว่าเขา
ตอนนี้ก็ยัง
blank เพราะว่าเขาเรียกอะไรเหมือนมันหายไปจากโลก2
ปรับตัว
ปีมันอยู่อีกโลกหนึ่งช่วงแรกเขาออกมาเขาก็งงๆกับชีวิตต้องปรับตัวต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วงนี้ก็เพิ่งเหมือนแบบเริ่มดีขึ้นเริ่มรู้ว่าอ๋อโลกไปถึงตรงนี้แล้วเป็นอย่างนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืมอืมความกลัวความนอยเขาหายไปไหมหรือลดน้อยลง
ถือว่าก่อนหน้านั้นก็หนักอยู่นะเหมือนแบบสภาวะเหมือนเขาเรียกกระทบทางจิตใจอะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบว่าเออต้องพาไปหาหมอด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นอะไรเงี้ย
นะ
อืม
ก็ค่อนข้างแบบ
ดี
support ให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยค่ะ
พอเราพิสูจน์กันแบบนี้แล้วจะแบบหลายๆคนก็เชียร์ว่าเออผ่านการแบบอย่างนี้มาแล้วจะมีข่าวดงข่าวดีไหมครับหรือว่ายังไม่คิด
แล้ววันนี้ เมื่อกี้เขาเรียกภรรยาแล้ว
ภรรยา แหละ
ใช่ไหม
ก็ใช่ไงก็แบบก็เป็นทางการให้คนรู้ไงว่า
อ๋อ
เพราะเหมือนตอนนั้นเรา
เออ
เออ
วางทุก
กำล
ใช
อย่าง
ังจะ
่
ก็เลยถามว่าวางแผนชีวิตคู่ ยังไงบ้าง
ก็มีค่ะแต่ว่าเหมือนเราก็เหมือนเขาเรียกว่าเก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เรียกว่าปีหน้าอาจจะได้เห็นข่าวดีสำหรับคู่เราไหมครับ
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้น
ไม่งั้นถามกันผู้หญิงกับผู้ชายใครมาเติมเต็มกันยังไงบ้างซาร่าเขามาเติมเต็มยังไงชีวิตเรา
ไอมันเติมเต็มยังไงในชีวิตอยู่ fulfill ยังไง
ก็ เป็นพลังบวกตลอดครับคือ
บวกแบบนี้ปะ
ผมเป็นคน
นั่นพร้อมบวกค่ะ
ประมาณนั้นเลย ไม่ใช่ครับก็คิดบวกตลอดแล้วก็แบบว่าเป็น positive energy ให้ผมได้ตลอดเวลาแม้ว่าผมจะแบบ down ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเฮ้ยอย่าคิดอย่างงี้สิเราชีวิตเราแบบ beautiful เรามีอะไรดีๆอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรอยากจะบอกเขาไหม
ก็จะ ทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็ ขอบคุณทุกอย่าง แล้วก็ความรักที่ให้มาตลอด
อาซาร่าว่ายังไงบ้าง กับผู้ชายคนนี้
ก็ขอบคุณที่เขาเข้ามาในชีวิตค่ะเพราะว่าสำหรับแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสองอะมันก็ไม่ได้ง่ายเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบว่าขอบคุณที่เขาเข้ามาเติมเต็มชีวิตเราแล้วก็ลูกๆอะไรเนี่ยค่ะทำให้ครอบครัวมันแบบเราก็เป็นความฝันผู้หญิงอะว่าเราอยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์อะไรเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าเขาเข้ามาแล้วทำให้ครอบครัวเราสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ
ซาร่ารู้สึกไงว่าวันนี้หลายคนเขาถ้าเขาดูข่าวเนี่ยเขาชื่นชมเราว่าในสุดเราก็รอรักแท้ที่มันมีอยู่จริง เรารู้สึกไงกับอย่างเงี้ย
มันจริงไหมคำนี้
ก็จริงเพราะว่า มันก็คือความรักจริงๆอะไรอย่างเนี้ยค่ะเราอยู่กันโดยที่แบบว่า ไม่มีผลประโยชน์อะไรเลยอะไรอย่างเนี้ยมันผ่านช่วงยากลำบากแบบสุดๆเนาะแบบสุดๆยิ่งกว่าละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนมันมีบททดสอบความรักของเราทั้งคู่แบบค่อนข้างแบบเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าแบบว่าบางคนก็บอกว่าแบบเออความรักมันกินไม่ได้แต่ก็เป็นคู่ที่ความรักกินได้
แล้วหลังจากนี้ก็จะทำมาหากินด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
ทำอะไรบ้าง
มันรู้สึกได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แบบนั้น
เอออ่ะตอนนี้ทำอะไรบ้างธุรกิจที่แบบ
ตอนนี้ก็เหมือน plan แบบว่าจะกลับมาขายน้ำพริกปลาร้าอะไรอย่างเนี้ยค่ะ แล้วก็มี product ที่เหมือนแบบอยากจะทำร่วมกันกับเขา แล้วก็จะมีแบรนด์เสื้อผ้าด้วยอะไรอย่างเนี้ยค่ะที่อยากจะทำร่วมกัน ก็แบบว่าอยากเขาเรียกว่าอะไร ช่วงนี้ค้าขายออนไลน์มันบูมเนาะ เราก็อยากจะกลับมาทำตรงนี้เต็มที่ แล้วก็งานในวงการถ้าแบบพี่ๆคนไหนเอ็นดูก็ขอรบกวนติดต่องานมาได้นะคะ ยังรับงานอยู่นะคะไม่ได้หายไปไหน
ก็ถือว่า มันเป็นการพิสูจน์ว่าเราบริสุทธิ์ด้วยกับแฟนเราก็บริสุทธิ์ด้วยเราก็ของานเพื่อให้กลับมาเหมือนเดิมเนาะ
เออแล้วแฟนเราจะกลับมาเป็นนายแบบเหมือนเดิมไหมหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ รับงานคู่รับหมด
รับงานคู่
เออ
รับงานกู้เลย
รับงานคู่รับหมดค่ะ
เออโอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะถ่ายรูปก่อน
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตจ้า
ลูกถ่ายรูป
ต้องกลางจ้า
เออ
โชคดีได้ โชคดีได้
ได้ของต่อ
เอาแล้ว
โชคดีได้ไหม
ได้
แจ็คกะลีนสั่งไหม
อุ้ยแต่